สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆ นักศึกษาใหม่ชั้นปีที่ 1 ปีการศึกษา 2567 กิจกรรมปฐมนิเทศมีทุกพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วันนี้เราอยู่กันที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิ น้องๆที่จะมากิจกรรมปฐมนิเทศในวันที่ 18 มิถุนายน 2567 พี่จะพาไปดูสถานที่หอประชุม ว่าอยู่ตรงไหนมีจุดสังเกตอะไรบ้าง ตามพี่มาได้เลยค่ะ นี่คือห้องประชุมอนุกิจวิทูล ชั้น 3 อาคาร 115 ปี น้องๆ ชั้นปีที่ 1 บพิตรพิมุขจักรวรรดิจะเริ่มลงทะเบียนและส่งใบรับรองผ่านการอบรมได้ตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไป แต่งกายชุดพิธีการนักศึกษา แล้วพบกันที่มหาวิทยาลัยนะคะ สวัสดีค่ะ
Pa pa pa.